สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ตอนสายๆครับ <laughs> วันนี้มาเลาะ
มื้อนี้มาหาเห็ด
หาเห็ด
มาเลาะตอนสายๆฝนบ่ตกว่ะจ้ะ
ว่าจะมีเห็ดอย่างครับวันนี้ เอา ฝนมาตกมาสองสามวันครับ
อืมฝนบ่ตกป่าก็แห้ง
อืม
แล้วเราก็สิมาหาซอเห็ดตะไคร้กันเนาะมาหาหาเห็ดตะไคร้ว่ามันมีบ่
ตะไคร้เห็ดดินเห็ดร่วม
มื้อนี้ก็พาเลาะป่าคือเก่าล่ะจ้า
วันนี้จะรุ่นกันครับจะได้เห็ดอย่างพ่อง
พี่น้อง <laughs> มากับพ่อ
อ่ะ
นั่งนั่งเฝ้าเห็ด
อ่า ตะไคร้ครับ หมานหมานครับดอกแรกแหกหมานของวันนี้ครับ
ดอกแตกแล้วนี่
ดอกงามอยู่เนาะ
อืม โอ้ยฝนสิงเห็ดบ่ออกแห้งไปเลยตอนนี้ เอามานมันมานดอกแรกแหกมาน
ครับวันนี้มารุ่นด้วยกันวันครับเนาะ จะได้เฮ็ดอย่างพ่องไป
ไป พาเลาะป่าหาเห็ด เห็ดป่านี่คือบ่เห็นมีดอกหน่วยเนาะ
อืม
ดอกเดียวกับดอกเดียวอยู่นั่นน่ะจ้ะนี่ โอ้ยปนเห็ดตะไคร้ หอมๆ <laughs> พอเห็ดผึ้งดำดอกหนึงจ้ะนี่ ยังเหลือออกดอกเดียวเนาะ เห็ดจัน
อ่าข้างแอมดอกครับนี่เนาะ เห็ดปุ่ม
โอ้ยเห็นอีกดอกหนึงจ้ะ นี่เห็ดผึ้งดำงามๆเลย เห็ดผึ้งนี่ก็แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะนี่
อืม
บ่ขมบ่หยังหวานก๊อดๆดิ เห็ดหลังแหล่พี่น้อง
อืมดอกกำลังงามๆครับ
อืมนี่
แข็งอยู่
ดอกงามคัก
อืม อีกดอกนึง
หลังแหล่ออกแบบแห้งๆ <laughs>
แม่งก็เจาะ ผ่านตาคนไปครับนี่
เหลือตาเขา
อืม อยู่ข้างทางนะครับเนี่ย
นี่เห็ดละโงก ไว้ออกไหม
แม่งก็เจาะกินหน่อย
ออกผ่านตาคน
อืม ข้างถนนครับ
เหลือตาเขานั่นเองนะ อ๋อให้ดอกเพิ่น เฮ็ดผึ่งแดงขาลายอยู่จ้ะเนี่ย ดอกเดียว เดียวได้เหมือนกัน
เห็ดหยัง ผึ้งดำ
เฮ็ดเป็นอืมประจำ เหลือแต่ดอกมัน เฮ็ดผึ้งดำ
ไปแล้วครับเห็ดระโงก
โอ้ยพี่น้อง
ออกแบบแห้งๆครับ
พอแรงฝนอืม
ฝนมาตกเห็ดก็เลย
นี่นะออกบ้านหมดหมดนะ
ได้กิน บ้านมันเลย
โอ้ย
สามดอก
พอแรงฝน <laughs> เขาก็ออกแบบแห้งๆ เก็บเห็ดในวันที่เห็ดวายแล้ว เล่มจ้ะนี่
รอชุดสองครับ
อืม
ฝนตกถึงกำบ่ครับ รอเห็ดชุดสอง
เล่มเก็บไปจ้ะอันนี้เพราะ
ไปเรื่อยๆ
พอได้แกง เพราะ เห็ดสุดเห็ดละโงกเหลืองกันนี่มันออกหลาย
อืม
ออกถึงแล้วหรอ
เห็ดจานเห็ดตะไคร้ครับ
นั่น หอยเห็ดตะไคร้แล้วจ้ะนี่
นี่เห็นสองดอก
มายืนนี่ดีกว่า
อ๋อชันครับน้อย เขามันชัน
มีสองดอกนี่ ดอกงามเลยพี่น้อง จุ่มมา โอ้ขาเพิ่นถือกินหมดแล้ว
เห็ดตะไคร้พี่น้อง แถวนี้มันชันครับ ตอนนี้ปากกาลงมา ดอกนี้ตูมๆกัน อืมตูมงาม ตูมงามอยู่ครับ ดอกงามครับ ตะไคร้ดอกสวยๆ พี่น้อง มาเป็นกลุ่มเลย ทางมันชันพี่น้อง ข้างทางเลยครับ นี่เห็นสองตูม งามอยู่ อันนี้เท่าแล้วครับนี่ เป็นเชื่อเนาะ พี่น้อง ดูเขา ดอกงามๆครับนี่ พี่น้องเห็ดตะไคร้ครับ
อืม
สภาพยังดีอยู่แข็งอยู่ครับ
ไม่แข็ง พี่น้องมึงมึงหมดหมดแดงห้ามหมดแดงนะ
โอ้สาวแนบ
ไข่หน่อยอยู่ไข่หน่อยอยู่
สาวแนบไป
ส้นมันบางนึงนี่
ส้นมันดู เงียบมันครับนี่
เอ้ยบ้านเป็นไข่เต่งอยู่
เงียบมัน อืม เงียบมันครับโอ้ เห็ดตะไคร้ต่อครับ โอ้
อันที่ได้เอาได้
หมดสภาพแล้วเนี่ย
โอ้ยหมดสภาพ หมดสภาพ ไหวมัน
เรือบ้านครับกับเห็ดตะไคร้ ใช้ได้อยู่
ปิ่งหอมหอมเดี๋ยว
อืม
ดอก ของพี่น้อง
น้องเข้าหมดนะ
เอ้ยสะอ่อนค่ะ
ทลาผ่าหมด
สลาผ่าหมด
อืม โอ้
นี่เครื่องดอก
เว้ยทำเป็นเชื่อเนี่ย ไปปลูก แถวนี้ละ
หอมสาบตึสาบตึ
อืม
ดอกตุ้มแค่นี้อยู่
อืม
ต้องมาเยี่ยงเอาตอนแรกว่ะ เว้นสองมือเนาะเขามามึงกันเนี่ย จะได้ค่ะพี่น้องเอ้ยเถาถิ่มมด ดอกนึงงามอยู่ดอกนี่
งามอยู่
ปิ่งปนกำลังหอมๆนี่
พี่น้องเปลี่ยนกระตา
อันนี้บ่าวใส่ไปเก็บมาจ้ะ
ลงไปมันชันเนาะ เนี่ยไปมาได้ชันเกิน
มื้อนี้มาเฮ็ดตะไคร้เลยพี่น้องเอ้ย จะได้บ่ได้ดอกตูมมันเนาะ ได้ดอกแล้วสิกะปิ้งแล้วจ้ะ
อืม
ถือดีๆมันมันมุนไว้เฮ็ดอันนี้
ก็ยังมีคนมาอยู่แต่กี้เนาะ ขึ้นมาหากันอยู่ครับ หาเห็ด
คนเขาก็บ่หูดานนั่นเนาะมองโคนเฮ็ดตะไคร้นั่นแหละจ้ะบ้านเฮาก็ถ้าฮู้มองก็เลี้ยวไปเอาจังซี่แหม
บ่ใช่พอหูอยู่ <laughs> มาหลายรอบแล้วครับ ของเราก็บ่เจอเลยยังบ่ทันออก
บ่ทันออกว่าแต่เฮามาอีกเทื่อ
บ้านแล้ว เอาปิ้ง ปนน้ำพริก เอา จุ่มน้ำมันนะครับเนาะ
ปน พี่น้องตำปนแล้วก็เอาขัวน้ำมัน
ขั่วน้ำมัน
ผัดน้ำมัน
หอมๆดีนะ
ทางเหนือเขากินจังซี่ <laughs> เจ้าน้ำมัน
จานน้ำมัน ไปหากันต่อครับ
หากันต่อ นี่จ้ะโอ้ได้เกือบเต็มตาละ
พี่น้องบ้านนะ <laughs> ผมได้มาวันเดียวเนาะ บานเสร็จละ นี่เห็ดเป็นเห็ดสีขาวครับนี่
เหลือเก็บเหลือหอดเพิ่น แห้งๆหมดละ จีเห็ดไข่อีกดอกกันนี่
หกบ้าน
มื้อนี้มาพ้อแต่ละโงกบาน อ่ะใส่ตาเตาใส่ละ
มาแล้วนะครับ แค่น้อยมีตูม ก็ยังชั่วครับ
บ้านมองตุ้มมองกันยังดีเนาะ
มีตูมอยู่
อืม
ขนาดเอาบ้านเฮ็ดละโงกบ้านใส่ตะกร้าเราใช่ เดี๋ยวครับดอกงามขนาด
กำลัง เนาะ
หาต่อไปครับพี่น้อง ทั้งตูมทั้งบานครับ บานก็ใช้ได้อยู่
โอ้ดอกหนาดีขนาดเลย จานทั้งหุ่นเนาะ มื้อนี้ออกล่าเห็ดตะไคร้
ตะไคร้ครับวันนี้หมานเห็ดตะไคร้
สองดอกนะ
สองดอก
งัดเอาพี่น้อง ว้าย ดอกมันเน่า โอ้ย นี่ไงมันแตกๆโอ้ย
อืม
เน่า ดอกน้อยที่เราจะพัดแสบนี่ ดอกหน่อยก็ว่าน้องเลยเนี่ย
นี่ครับนี่ นี่หมานเห็ดตะไคร้ครับ
มื้อนี้บ่มีคนขึ้นหาเห็ดเขาว่ามันบ่ออกหรอกบ่ฮู้เนาะเอาเลยได้
อืม นี่นี่ครับ
ปกติขึ้นมาเห็นมองละดอกสองดอกนะ เอาไปหมดละ เหลือแต่เห็ดตะไคร้อะออกจากตอนนี้เห็ดละโงกก็ไม่พอให้ดอกสองดอกเนาะ
ที่อยู่บ้านก็มี นี่ครับนี่ นี่หมานเห็ดตะไคร้ครับ
มื้อนี้บ่มีคนขึ้นหาเห็ดเขาว่ามันบ่ออกหรอกบ่ฮู้เนาะเอาเลยได้
นี่นี่ครับ
ปกติขึ้นมาเห็นมองละดอกสองดอกนะ เอาไปหมดละ เหลือแต่เห็ดตะไคร้ออกจากตอนนี้เห็ดระโงกก็ไม่พอให้ดอกสองดอกเนาะ
ที่อยู่บ้านก็มี เจอที่ดังนะพี่น้อง อืม อืม
อืม ออกใส่ได้ใหม่โอ้
โอ้
ดอกกำลังงามเลยจ้ะนี่ ขาวแข็งดี
อืม
ตัดขาชุบๆ นี่จ้ะ
ครับ
ขึ้นมาด้านใดได้สี่หาดอกเอ้าเนาะ
อืม
พ่นได้ดอกนี่ให้เก็บอยู่กัน
หมดแล้วกัน
หมดแล้ว
ไป ไปหาต่อครับหาจุดอื่นต่อ หาเก็บเห็ดสาวเนี่ย เห็ดตะไคร้อ่ะหรือว่าเห็ดเพาะ
นี่เห็ดตะไคร้
ตะไคร้
เก็บ เก็บลูกเห็ดตะไคร้
เก็บลูกเห็ดตะไคร้
ออกน้อยๆ เก็บลูกเห็ดตะไคร้ไปผัดกัน
พอมีก็สาวเนี่ย
นี่น้องมันมัน
โอ้
แต่ว่าแม่มันนี่นะ เดี๋ยวมันอยู่ใต้ใบอ้อ
อืม ไข่ ไข่ก็มีละโงกก็มี
บ่ไม่จะไม่จะ พี่น้องเอ้ย
งามกัน
น่ารักจังเลย
โอ้ นะครับนี่
เจอจังสีแค่นี้เนาะ
อืม
งามเหมาะ แซ่บแซ่บ ไปด้านใดก็ออก มาโพ่นใดก็ออกพี่น้องเอ้ย ดอกนี้บ่ได้แล้วมั้ง
อืม
แต่คนเฒ่าเพิ่นเอาไปหมกนะพี่น้อง
เอาละ อืม
ดอกมันก็เฉื่อยอย่างนี้แหละ
อืม เอานะปวดครับ
ว่าแต่นอเพื่อเห็นดอกน้อยเนาะแนมบ่เห็นใบใหม่ของผม
อืม
ดอกงามเลยตัวนี้
อืม
มีอีกบ่
นี่ลูกมัน
ดูกมัน ดูกตัวนี้กำลังพัดแสบเนี่ย จงไว้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมาหายหมดอ่ะ
<laughs> นี่ครับตัวงามๆครับนี่
มันนี่เก็บเห็ดตะไคร้มวนเถอะเด้ นี่
โอ้
พี่น้องเอ้ย
พอขาพี่น้อง
มันเนาะ
อืม
สมเหมาะมางามเถอะเนาะ
อืม
นี่ใส่ตากันเด้อ พี่น้องพี่น้อง
หมกงามเนาะ
อืม
ผัดแซ่บๆนี่นะครับนี่ ผัดล้ำอร่อยครับ
มันหอนมันเอาเห็ดตะไคร่นี่บ่ออก
อืม
เห็ดอื่นบ่เห็นฮะ นี่บ่ฮะ
เฮ็ดผึ่งยังมาหันเนาะผึ่ง
อืม เห็ดผึ่งก็บ่เห็นเลาะหาเห็ดผึ่งก็
ผึ่งศาสตร์ผึ่งยังมาออก ต้องคอยออกห่างๆเนาะที่ได้ดอก
อืม
อืม
งามเลย
งามเลยครับ เจอเห็ดละโงก
ตกเนี่ย ดอกตูม มันก็ได้อยู่จ้ะโอ้อันนี้เงา
แม่งกัด
พอเป็นหนึ่งรวมรวมกันอยู่จ้ะ โอ้โหฮะฮะ
อืม
เดี๋ยว
ต้องใช้ระบบเกียร์ครับ เกียร์งามอยู่ครับนี่
ขายเป็นดอกฐานมันจะเนี่ย
อืม
เป็นฐานขายเป็นฐาน
อืม ตอนนี้สรุปผลงานครับ เห็ดตะไคร้ช่วงเช้าครับ
นี่จ้า
หลายอยู่ครับนี่
ช่วงเช้าของเฮา
ไข่ดอกใหญ่ๆครับ
อืม จะเฮาก็สิพักที่เขาเว้นกันก่อนเนาะจ้ะ
อืมช่วงเช้านี่ครับ
บ่ายเฮาก็สิลุยใหม่ <laughs> นี่เฮ็ดช่วงเช้าของเฮาจ้ะนี่
ช่วงบ่าย ช่วงเช้าครับ
ได้แต่เห็ดตะไคร้
ครับแล้วช่วงเช้าเราพอแค่นี้ก่อนนะครับ
จะได้กลับมาลุ้นต่อกันตอนบ่ายเนาะจ้ะ
อืม พักกินข้าวก่อน
ไปหาเห็ดแดงกอกันได้ข่าวเห็ดแดงกอออกล่ะ
ครับ ครับช่วงเช้านี้ครับก็พอแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง
ที่เขากันกันเนาะ เจอกันใหม่ตอนบ่ายจ้า
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่น้อง